ช่างทำเล็บสู่ช่างทำเล็บนะคะ มีอะไรที่เรารู้สึกว่า มันต้องได้พูดคุยกัน อันนี้จะเป็นความเห็นส่วนตัวของไข่มุกนะคะ ไม่ใช่แบบข้อเท็จจริงอะไรนะมาแบบพูดคุยกันนะคะ สีราคาถูกคุ้มเงินจริงหรือเปล่าคะคุณผู้ชมคะในคลิปนะคะกำลังถอดที่เป็นสีเจลทุกคน อันนี้คือไข่มุกอะเจียจนมันบางมากแล้วนะ คือไข่มุกเจียแบบมันเจียไม่ค่อยออกอะค่ะ ก็ตกใจก็เลยอ๋อมันน่าจะเป็นที่สีนะคะ อยู่มานานจนรู้ว่าสีบางตัวสีบางยี่ห้อนะ แช่ไม่ออกบ้าบอมาก คือแช่แล้วมันก็ต้องมาตะไบออกอีกรอบนึงนะคะ เพราะว่ามันไม่ออกขนาดมันเป็นแค่สีเจลที่ไม่ได้หนาเลยนะคะ ไม่ใช่เจลต่อเล็บนะ ไข่มุกจะเจียจนมันบางจะถึงชั้นเบสอยู่แล้วนะคะ คือมันเจียไม่ค่อยออกก็เลยงงว่าแบบเวลาที่วางหัวเจียลงไปเนี่ย มันจะแบบไม่มีฝุ่นเกิดขึ้นเลยอะมันไม่ มันไม่ออกนะคะ นั่นแหละก็เลยเป็นอะไรที่มานั่งคิดกับตัวเองว่าเฮ้ยตกลงว่าสีเจลราคาถูกนี่คุ้มไหม เพราะว่าเออเราอาจจะประหยัดเงินตรงค่าสีนะคะ แต่ว่า เวลาที่เราถอดอะมันลำบากแล้วก็ยาวนานมากจำไว้นะคะว่างานเล็บอะเวลาคือเงิน ถ้าเสียเวลามากขึ้นก็คือได้เงินน้อยลงนะคะ อันนั้นคือขาดทุน คุณจะมาประหยัดแบบสิบสิบบาทอะแต่ว่าคุณขาดทุนไปห้าสิบหกสิบบาทเป็นร้อยหนึ่งในการถอดสีนานๆนะคะ ใครก็รู้นะว่าขั้นตอนการถอดสีขั้นตอนการตะไบอะกินเวลาที่สุดแล้วนะคะ ไข่มุกก็ไม่รู้ว่ามันเป็นสารตัวไหนอะไรยังไงที่ทำให้ ใช้ถอดไม่ออกอะทุกคน มานะคะมาดูลูกค้าต่อ พี วี ซี นะคะวันนี้คือก็มาถอดสีเจลแล้วก็ต่อใหม่เลยนะ ใช้กาว eight in one เหมือนเดิมนะคะ เป็นทั้งเบส เป็นทั้งกาว เป็นได้หลายอย่างนะคะ เรียกว่าเป็นเจลอเนกประสงค์ได้เลยนะ เนื้อมันแบบไม่เหลวไม่หนืดนะคะกำลังดีพอดีมากนะ กลิ่นก็ไม่แรงนะคะ จะบอกว่าเจลแบรนด์ไข่มุกนะ Gemma nail นะคะ กลิ่นไม่แรงเลยทุกคน เหมาะกับช่างที่ขี้แพ้มากๆนะคะ แพ้กลิ่นน้ำมูกไหล และก็มันจะเป็น HEMA free นะคะ ที พี โอ free ก็คือพวกสารที่มันจะเป็นตัวการที่ทำให้เราแพ้อะค่ะ แพ้เจล แพ้ที่เป็นตุ่มใสๆขึ้นนะคะ เจลของ Gemma nail จะไม่มี ฉะนั้นใครที่แพ้ลองเปิดใจดูนะคะ ให้เป็นตัวเลือกหนึ่งเนาะสำหรับคนที่แพ้ง่ายค่ะ ลูกค้าก็จะต่อแบบสั้นเลยนะคะ ตัดออกไปเยอะมากนะ สั้นเลยเป็นอัลมอนด์นะคะ ก็จะแจ้งว่ามันอาจจะแบบอัลมอนด์มากไม่ได้นะ มันสั้นอาจจะเป็น กลมนิดนึงนะคะ เออ แล้วเราก็เปลี่ยนลองเปลี่ยนหัวเจียในการเจียโคนบ้างนะคะ เป็นทรงกระป๋องตัวนี้ถามว่าชอบไหมก็ก็ได้อยู่นะคะ แต่ก็ชอบหัวเจียที่มันมนๆมากกว่านะคะ
สู่แล้วตอนที่ทำก็คือว่าค่ำแล้วนะคะ ช่างก็ตาบอดี ลูกค้าออกจากบ้านก็คือออกจากร้านก็คือมืดนะคะค่ำเลย แมงก็บินฉ่ำตอมฉันฉ่ำนะจ๊ะเข้าหูเข้าปากฉันโอ๊ย และใช้หัวนี้ก็ต้องระวังนะคะ มันจะดาดมือมันจะบาดมือลูกค้านะ องศาก็ต้องเป๊ะปังเด้อสิไปสักถึกนิ้วลูกค้าบ่ได้ได้เอง ปุ๊บปั๊บนะคะแล้วก็มาดันหนัง เหมือนเดิมขั้นตอนเหมือนเดิมก็เลยว่าโอ๊ยระหว่างที่ภาคเนี่ยเว้าพื้นคนดีไหมแต่ก็จะเว้าพื้นใครไม่ได้ออกจากบ้านนะคะกลัวว่าเขาจะตามตัวเจอนะคะมันดักตบหน้าร้านอย่างนี้ก็ไม่ได้นะคะโฟกัสแค่เรื่องตัวเองก่อนเนาะถ้างั้นทุกวันนี้ก็คือหลังจากไปเที่ยวกลับมานะทุกคนก็แบบพลังมันเยอะขึ้น energy มันเยอะขึ้นแล้วก็อะไรเป็นหนี้นะคะเป็นหนี้เป็นสินเงินหมดตูดนะคะเอามาทำแบรนด์เล็บเจลขอให้ปังๆสาธุสาธุราศีเมถุนที่คุณหมอดูบอกว่าจะโชคดีเงินทองไหลมาเทมากี่โมง ตามไปถึงสำนักนะจ๊ะคือแบบว่าเงินหมดมากเข้ามาเท่าไหร่ออกไปมากกว่านั้นนะฉันจะเอาเงินที่ไหนไปจ่ายให้คุณมากกว่านั้นคะคุณผู้ชม ไม่ตลกนะคะตอนนั้นน่ะ แอบแอบหัวเราะแต่ว่าข้างในอะร้องไห้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตกูเนี่ยคือช็อกอยู่นะว่าแบบไม่มีเงินเหลือเลยหรอ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะเรามีอาชีพทำมาหากิน จ่ายปุ๊บแล้วก็ อาจจะยืมเงินคนนั้นคนนี้เนาะ <laughs> ยืมเงินพี่แหละยืมเงินพี่มา ก็เปิดร้านทำ เล็บต่อไม่มีเวลาเสียใจนะคะเมื่อกี้ก็ลองสีให้ลูกค้าดูว่าลูกค้าชอบสีไหนนะคะลูกค้าเคาะมาปุ๊บเราก็ลงตัวเบียบนี้ปั๊บนะตัวนี้นะคะจะเป็น builder gel มันจะเนื้อเนืดกว่า แบบพวก rubber base ทั่วไปนะคะแล้วมันจะเด้งๆเนืดๆกว่านะแล้วก็จะมีสีในตัวนะคะเป็น base ได้เห็นไหม ไม่ต้องมาทา base ก่อนนะไม่ต้องมาทาสีก่อนอะไรอย่างนี้นะคะพอมันพื้นมันมีสีอยู่นิดนึงทุกคนทาสีอะไรไปมันก็มันก็ชัดอะเข้าใจปะอย่างเช่นเนี่ยหมูก็ทาสีไซรัปสองรอบอะทาบางๆอะมันก็เนี่ยขึ้นสีชัดเลยเพราะว่าพื้นมันมีสีอยู่แล้วนะคะมันเป็นสีแบบขุ่นๆนิดนึงอะมันก็จะปิดตรงบริเวณรอดรอยต่อของเล็บได้ดีนะคะคนที่ชอบทาสีสลับจะเข้าใจใช่ไหมแหมอันนี้คือทารอบแรกปุ๊บมันก็ฉ่ำแล้วนะแต่ว่าพอดีฉันอยากให้มันเข้มขึ้นนิดนึงนะคะเพื่อที่จะได้ปิดรอยต่อได้อย่างแนบสนิทอืมลูกค้าจะทำลายเฟรนช์ปลายนะคะทุกคนดูโลกรู้เฟรนช์ปลายนี่ สีพื้นมันต้องสวยนะมันต้องปิดรอยต่อชัดนะคะไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะเป็นขั้นขั้นขั้นของเฟรนช์ปลายขั้นของเล็บอะไรอย่างนี้ไม่สวยนะคะทีนี้มาถึงโศกนาฏกรรมสีคือสีที่ใช้อ่ะมันไม่ใช่สี paint นะคะมันเป็นสีขวดนี่แหละ แล้วฉันก็พยายามโยกเห็นไหมฉันพยายามปัดป้ายนานมากเพื่อที่จะให้มันเนียนนะคะจนฉันปรงตกว่าโอ๊ยมันมันเนียนดอกหญิงทำสองรอบไปเลยนะคะมาทีนี้พอโอเคฉันต้องได้ทำสองรอบแหละฉันก็ทาอย่างสบายใจมากขึ้นนะคะปัดปัดปัดไปไปป้ายไป ปกติอะสีเฟรนช์ปลายอะมันจะมีสีขาวสีดำสี glitter อะไรอย่างงี้ที่มันเนื้อแน่นๆอะอยู่แล้ว แต่ทีนี้สีชมพูอันเนี้ยมันไม่มีไงฉันไม่สามารถมีสี paint ทุกสีได้เข้าใจปะ ก็เลยนั่นแหละต้องแก้ปัญหานะคะโดยการทาสองรอบ ซึ่งเฟรนช์ปลายอะรอบแรกก็ว่ายากแล้ว ต้องทำรอบที่สองด้วยหรอ นานมากนะคะอะไรขนาดมากคือลูกค้าแบบยมอ่อมแต่ลูกค้าอดทนมากลูกค้าไม่กระดุกกระดิกตัว I love ชอบมากนะคะลางนี้ลูกค้าต้องนิ่งมากๆไม่อย่างนั้นมันไม่สวยนะขณะที่ฉันกำลังระบายสีสนุกสนานไม่นะ อยู่นี่นะแมงก็บิน เขาหูเขาหางฉันหมดฉันก็แบบเกรงใจลูกค้านะคะเพราะว่าอะไร มันแบบมันก็ตอบลูกค้าด้วยอะให้ว่ายังไง เลยลุกไปปิดผ้าม่านนะคะ อย่างน้อยก็เข้ามาไม่ได้แล้วแหละเพราะว่ามันเป็นร้านกระจกทุกคนมันมีรูมีหูมีหวยแมงมันแลนเข้ามานะคะ เออสวยเนาะทำไปทำมาก็แบบอืมอะไรสวยดีมันดูเก๋มันดูมีอะไรกว่าสีขาวขึ้นมาแต่ว่ามันจะไม่เด้งดึงดังดึงดังออกมานะคือสีขาวมันก็จะเด้งกว่าเออแต่สีผมก็จะละมุนอองตองนะคะถ้าอย่างนั้นใครที่ใช้สีเจลไม่ใช่สี paint นะคะก็ทำเหมือนกันหมดแหละ อืมนะ ถามว่าล็อกไปแล้วมันแล้วมันจะรอดไหมก็ไม่มีปัญหาร่อนนะแต่ว่าก็ล็อกไว้นานนิดนึงนะคะจ่อมันไว้นานนิดนึงแล้วก็เนี่ยอบทีละนิ้วไปเลยนะคะ จะเป็นวิธีที่โอเคที่สุดนะคะว่าเออสีเจลมันจะแห้งคือถ้าเรารอเนาะอย่างเช่นคิดภาพเนาะเราทาล็อกทาทับล็อกไปอีกนิ้วนึงทำอย่างเงี้ยซ้ำๆไปมันก็จะย่นนะเออมันต้องแบบว่ารีบเข้าอบนะคะเพื่อไม่ให้สีเจลข้างล่างมันย่นไปมากกว่าเห็นเห็นแมงบ่เห็นแมงบ่อุ้ยเนาะสู อ่ะมาพูดเรื่องเล็บก็อยากไปทำบุญขอพรมากอยากให้แบรนด์เต็งปังๆนะคะแต่ว่ายังไงดีไม่ว่างเลยนะคะต้องทำมาหากินเพื่อจะไปใช้หนี้ <laughs> แล้วผมก็ทำ hard gel ให้ลูกค้าหนาๆนิดนึงนะเพื่อที่จะให้มันแข็งแรงติดทนแล้วก็อะไรเล็บมันจะได้อิ่มนะคะมันดูสวยมากรูปแบบสะออนอ่ะมันดูอิ่มมากนะคะเออช่วงนี้ก็จะให้ลูกค้าหงายมือแล้วก็หงายมือให้ลูกค้าเองอย่างนี้แหละรู้สึกว่าเออเจลมันสวยดีนะคะสวยกว่าแบบทาเองทั่วไป เข้าใจปะมันมันจะไปอิ่มอยู่ตรงกลางอ่ะอืม เห็นอย่างอีกวันนี้แล้วไปอ้าวแล้วฉันจะมาทา top นะจ๊ะ top เงาของฉันคือจะบอกว่าเป็น combination ที่สวยงามมากเล็บที่อิ่มคู่กับ top ที่เงานะคะอุ้ยพออีแมนตาแตกตมตามตมตามนะคะ เงาสวยไม่มีกลิ่นเหม็นกวนใจนะคะแข็งแรงทนนี่มันเลิศจริง ปึ้ง อือหือสวยฉ่ำสวยโบ ปึ้งอีกรอบหนึ่งนะคะเจอกันใหม่นะจ๊ะบ๊ายบาย